สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ กับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บอีกคือเก่าทุกคน มามา มื้อนี้ส้มตำปูปลาร้าทุกคนเอ้ย แซ่บๆ นำกันนี่ กับปลาช่อนทอด ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อทอดสองโต นี่ มามาพี่น้อง บ่หลายใหญ่ห่างเนาะ หิวแล้ว นี่ ข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง มามา บ่หลายใหญ่ห่าง ก่อนจะลงมือก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่า เป็นกำลังใจให้บ่าวทองเด้อ มามาพี่น้อง มื้อนี้ได้ส้มตำปูปลาร้ามาสู่พี่สู่น้องกินแซ่บๆ นำกันมื้อนี้ ผักกับผักแกล้มบ่มีหลาย บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่ผักกาดขาว เนี่ย กับปลาค่อ ปลาค่อทอด กับบรรยากาศฮ้อนคือเก่า หม่องเก่านี่แหละ เอือบอย่างดีเลยทุกคน ใส่ชูรส ใส่กระเทียม นัว ปู มามาทุกคน แซ่บๆ เหมือนกัน กินข้าวไปนำ ฟังเสียงนกฮ้องไปนำทุกคน บ่มีผักทุกคนเด้อมื้อนี้ ปลาค่อผักเบ็ด หลายเติบเลยทุกคน ส้มตำ โอ้ ยุงหลายขนาด ตอมหูตอมตาอยู่ จั่งซี้แหละ กับข้าวกับน้ำแต่ละมื้อ จักสิหาหยังมากิน กินไปแล้วมื้อละวัน ผมมีแฮงสู้เวียกสู้งานทุกคนนะ อันนี้ไปปักเบ็ดได้ ปลาค่อสามโต สี่โต ปลาดุกตัวหนึ่ง เอามาสอง เหยื่อปลาดุกตัวหนึ่งกับปลาค่อตัวหนึ่ง แดดเดียว ปลาแดดเดียวคน แต่ว่าทอดมันกรอบ ยุง โอ้ นัวเป็นนัวทุกคนเลย ส้มตำเนี่ย นัวปลาแดก จวดเป็นจวดแล้ว บ่ได้ ข้าวเกือบเบิด โอ้ สุดยอดเนาะ แซ่บคือเก่า ส้มตำปูปลาร้าปลาทอด พี่น้องเอ้ย อิ่มหนำสำราญ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ แซ่บหลาย แซ่บหลาย แซ่บแฮง เอา ถ้ามักก็ช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดวิดีโอใหม่เนาะพี่น้อง <coughs> เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สำบายดี บาย